กราบสวัสดีทุกคนครับ พี่นัทปิ่นโตกลับมารับใช้อีกแล้วในเกม Grandmother เรากลับมาเยี่ยมบ้านของคุณยายที่รักของเราอีกครั้งหลังจากผ่านไป 2 คลิป ยังไม่มีความคืบหน้าสักเท่าไหร่ เพราะว่าคลิปที่ 2 ที่ผ่านมานี่ติดบั๊กนะครับ ไม่ว่าเกมอะไรก็บั๊กได้ครับ พี่นัทเองก็บั๊กอยู่ในห้องใต้ดินไม่สามารถออกมาได้เช่นกันทำให้การสืบสวนค้นหาเนี่ยจบลงไปกลางคัน น่าเสียดายมากครับ แต่วันนี้จะไม่เหมือนเมื่อวานทำไม เพราะเรารู้แล้วว่าไอ้ห้องใต้ดินห้องนั้นไม่ควรเข้าไปครับ ของก็ไม่มียังเสือกขังกูไว้ในห้องนั้นอีก เริ่มนาโนเดส อย่างรวดเร็ว ผมได้ทำการ วิ่งมา คว้า ของที่นี่กันเลยดีกว่า อ้าวกุญแจไปไหนอะเมื่อวานมันอยู่โต๊ะนี้นี่ Red wine เพื่ออะไรอ่ะหยิบไวน์ไปเพื่ออะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ย ทำเสียงดัง เกินไปปะวะยายเดินมาหาปะเนี่ย อ้าวกุญแจมันหายไปอะเด ชิบหายแล้วย้ายที่เหรอเนี่ย แล้วเมื่อวานก็มีแบบไอ้ฝาตู้เซฟตรงนี้วันนี้ก็ไม่มี นานิโคเรคุณครับแล้วกุญแจหายไปไหนครับ คุณไม่ควรจะย้ายที่ ไอเทมแบบนี้นะครับนี่ทำให้กูต้องเริ่มการผจญภัยใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ย ชิบหายแล้ว ยายอยู่ข้างล่างนั่นครับ เวรกรรม ทำไงอะคราวนี้เริ่มใหม่เหมือนเริ่มใหม่หมดเลยคราวนี้ตอนแรกคิดว่ารู้ดีแล้วว่ามันอยู่ไหนแต่ไม่รู้เลยคราวนี้จบแล้ว การผจญภัยของกู set zero สุดๆแต่ยายอยู่ข้างล่าง เราก็ควร หาของอื่นก่อน แต่ยายก็หาเรา จนเจอ ไม่มีของเลยอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ชิปหาย ถือว่าเอางี้ถือว่ารอบแรกจะลองวิ่งดูของก่อนแล้วกันนะครับว่าของมันอยู่ไหนกันแน่ ยายชงกาแฟ ข้างในคาเฟ่ที่ไหนวะข้างหลังกูยายชงกาแฟด้วยความหวาเว แม่งเอ้ยกูยังหาของไม่เจอเลย บางคนก็ว่า ยายชงเพื่อเอาเท มั่วแล้ว เฮ้ย แม่งอยู่นี่เลย เสียงใครตอกอะไรปอกแป๊กปอกแป๊กวะ กุญแจหัวใจนี่มันไขอะไรวะกูก็ลืมละ เปิดแล้วก็ปิดด้วยนะครับ ดูด้วยว่ามันย้ายของไปไหนบ้างดีกว่า มีของในห้องนี้ปะวะ ยายชงกาแฟ มีของเป้ามึง ต้องค่อยๆเล่นแล้วล่ะถ้างั้นน่ะมันย้ายของผมไปหมดแล้ว ไม่เหมือนคลิปแรกกับคลิปที่2ครับ Everything has changed. ยายไปไหนวะ โอคี แล้ว heart key มันไขอะไรอ่ะ ลืมอ่ะ heart key กุญแจหัวใจไขอะไรวะ ที่ไหนวะ ข้างล่างใช่ไหม ผมว่ายายอยู่แถวนี้แหละครับ สัมผัสได้ว่ายายอยู่แถวนี้ ยายแม่งรอคิวกูอยู่ไม่มีใครรู้จักยายดีไปกว่าผมหรอกครับ เนี่ยเสียงเดินผ่านหน้าห้องเนี่ย ไอ้ ไม่มีใครรู้จักยายดีไปกว่าผมหรอกครับ ไอ้ ยายแม่ง ขมิวตะบรุชขมิวตะบรัช คิดสมุยคือชิมตรัส ทางไหนวะ อุ้ยเหี้ยอุ้ยตกใจ เข้ามาแล้ว ขมิวตำปรุชกระบุกกระมุงจุง ตกใจเงาตัวเอง ห้องมังกรถูกเปิดออกแล้วอะ กูว่ายายแม่งก็รออยู่หน้าห้องนี้ เฮ้ย โอเค พูดเป็นเล่นนะ เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ เฮ้ยเหี้ย ยายชงกาแฟ ด้วยความว่าเวเหงาจังอะ อย่าตามฉันเลย สงสารฉันบ้าง กูจะจุกจนมึงหยุดเดินตามกูอะ ยายต้องหยุดนะครับ ยายต้องหยุดเดี๋ยวนี้ เฮีย อะไรคือการที่กดผิดแล้วระเบิดเลยครับ เฮ้ยแล้วเมื่อวานทำไมมันเปิดวะกูดึงผิดสายเหรอเนี่ย โอ้โหถามจริงดิ ไม่ยอมกันเลยเหรอเนี่ย กูหากุญแจใหม่อีกคราวนี้ ความรู้ใหม่ครับการเปิดระเบิดนั้นอย่าจุดมั่วซั่ว ถ้าไม่ชัวร์ว่าเส้นไหน คุณอาจจะตายก็ได้นะครับ ยาย เฮ้ยเอ้า ยายไม่เห็นผมเหรอ ถามจริงดิ ตามเลยดิ สิงสู่ดิ เฮ้ย เอาแล้วมึงได้เสียว่ะ โอเค ยายไม่รู้สึกถึงตัวตนของผมครับผมเป็นคุโรโกะ ช่างจืดจางเหลือเกินตรงนี้มีกุญแจ ขวดไวน์นี่ทำอะไรได้วะ ตรงนี้มี รอบนี้มีเนี่ยมีเดือย safe ด้วย safe valve หรือว่าต้องเอา safe valve ไปใช้กับห้องใต้ดินวะ เราทำสิ่งที่ทำได้ก่อนแล้วกันครับ คุโรโกะว่ะรอบนี้ ถ้ายายไม่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา งั้นก็ ถือว่าโชคเข้าข้างเราแล้วล่ะ เห็นแล้ว ยายเห็นตัวตนของเราแล้ว เฮียแล้วยาย อย่าเข้ามา คุโรโกะก็ไม่ไหวแล้วยาย ยายหลอกผมผมไม่เอาผมเล่นใหม่เลยผมไม่ยอมยายแล้วขี้โกงยายหลอกผม อย่ามัวช้าอยู่เลยนัด วิ่งเลยสิ รีบทำภารกิจซะเถอะ กุญแจดอกแรก เช็คก่อน รอบนี้ไม่มีวาล์ว save ว่ะ โอ้ shit ขวดไวน์ได้นะ กลับมากับกุญแจรูปหัวใจครับ มองหายายก่อนว่าแม่งอยู่ตรงไหนของบ้าน ถ้าเราหาตัวยายเจอแล้วก็ ยายก็จะไม่น่ากลัวอีกต่อไปครับ แต่ถ้ายายอยู่ดีโผล่มาอีกแล้วก็ ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ ค่อยๆไปค่อยๆไป จุดไฟครับอยู่ที่ห้องใต้หลังคาไม่มีกุญแจว่ะรอบนี้ อะไร นานี้ จะย้ายของบ่อยสิมันหายากนะ ยายอะย้ายของบ่อยอะ กูว่ามันอยู่หน้าห้องเนี่ย เสียงโคตรใกล้เลย กุญแจหายแกจะไปหาที่ไหนเนี่ย นั่นไงยาย เฮ้ยห้องนั้นไม่เคยเข้าได้มาก่อนเลยนะ มันเปิดให้เลยว่ะ มาแล้วอีสัตว์ มือจะโดนทุบเลย ยายแม่งทุบกู ห้องนั้นยายไม่เคยเปิดให้ใครเข้านะครับแต่เมื่อกี้ยายเปิดให้ครับ มีนี่ไง โอเค กูไม่มีทางมองเห็นยายจากตรงนี้ได้เลยเหรอเนี่ย มันมีรูอ่ะ ผมว่าอยู่ข้างล่าง เราไปได้ผมว่าเขาอยู่ข้างล่าง เขากำลังจะขึ้นมา กรรไกรโบคัตเตอร์มาแล้วครับ ตัดโซ่ เข้าไปตำไดฟ์ ทีนี้ก็เหลือลงห้องใต้ดิน สีแดงไง เอา ก็มันเสียบสีแดงไง กูก็กดสีแดงไง ไม่ใช่เหรอ เมื่อวานกูสุ่มถูกได้ไงเนี่ย แม่งเอ้ย หากุญแจใหม่อีกแล้ว ดูห้องใกล้สุดก่อนเลย ไม่มีครับ วิ่งได้แบบไม่กลัวว่ะ กุญแจเซฟอยู่นี่ ดูครับ เซียนแล้วว่ะ ทำเซียนเหมือนเรียนมาว่ะ ไม่มีกุญแจอีก ชิปหายละ ย้ายของเก่งจังเลยอะ โอ้ย อยู่ชั้นหนึ่งแน่เลยเนี่ย ลงทางอื่นแล้วกันวะแม่ง อีห่าเอ้ยเจอยายอีก ยายอย่ายุ่งกับผมเลยครับ ขอร้องอะ ห้องนี้มันไม่มีของจริงๆเหรอวะ การที่มึงย้ายกุญแจกูนี่กูเล่นยากมากเลยเนี่ย กุญแจหัวใจอ่ะ เฮ้ย กุญแจเซฟว่ะ แล้วเซฟมันอยู่ไหนหรอ ชิบหายละ ตรงนี้ไงมีกุญแจอีกดอกหนึ่ง งั้นเราเอา กุญแจหัวใจไว้ กุญแจตู้เซฟไว้ไหนดี ที่ที่มันหยิบง่ายๆหน่อยอะ ไว้ที่พื้นห้องนี้แหละ ยาย อย่าพึ่ง ยาย กุญแจหยิบมาสิหยิบกุญแจเฮีย ไอ้เฮีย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 ยายตีกู อย่าคิดว่ากูจะยอมแพ้นะ เชี่ยเมื่อกี้ก็จะหยิบได้ไม่หยิบ ไปไหนแล้วล่ะ กูตายแถวเนี้ยเมื่อกี้ กุญแจไปไหนละ สัตว์เอ้ย กุญแจหายไปเลย ก็ถือกุญแจมาแล้วครับแล้วถ้าเราตายกุญแจมันจะตก อันนี้หายากกว่าตอนนี้มันอยู่ โอ้ย กุญแจหายไปแล้วอ่ะ เจอยายอีกเชื่อกูป่ะ ยายแม่งเซอร์ไพรส์เก่งด้วย ทางลงใต้ดินมันอยู่ไหนนะ ลงใต้ดินแล้วกันวันนี้ ถือว่า survey อีกรอบแล้วกัน ไหนๆก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเล่นครั้งนี้ละ กุญแจหายไอ้ห่า ซอกหลืบเยอะซะด้วย อันนี้ต้องใช้วาล์วเปิด โอเคห้องนี้ต้องใช้วาล์วเปิด แปลว่าใช้กับห้องข้างล่างนี่ครับ และที่นี่น่าจะมี power ป่ะ ต้องใช้สวิตช์อีก มึงเรื่องมากนะ กลไกเยอะจริงๆเลยนะ บ้านหลังนี้นี่มัน มาเพื่อให้รู้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮียถือที่ดูดซ่วมเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นห้องแบบ โหเดินสวนมาเจอหานี่น่ากลัวว่ะ ไม่ได้มองตามอุ้ย สวิตช์ไงล่ะ โดนกูแล้วกูได้สวิตช์แล้ว แล้วห้องนี้ล่ะ อะไรอะ ตัวอะไรอะ อย่าเพิ่งออกมาดิให้กูสับสวิตช์ก่อนดิ น่ากลัวสัตว์ บึ้ม เดี๋ยวนะ นี่กูเรียกแขกออกมาเนี่ย โอ้ my god ไม่นะ รอเฮียอะไรล่ะครับ รอเฮียอะไรล่ะครับ มีที่ให้กูจุกด้วยเดี๋ยวก่อน one two three step side step forward ฮะ โง่ ขึ้นทางไหนอะ ขึ้นทางไหนวะ ไหน ฉลาดนักนะ ไม่ใช่แหละ มึงเข้ามาในนี้เว้ย ขังมันดิเรียบร้อยไปดิ เฮ้ยเหี้ย อ่อนหัดหน้า ที่แท้ห้องนี้ก็มีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง ไม่เดี๋ยวไว้ขังตัวเองนะเว้ย เอาไว้ขังปีศาจต่างหากเลย แล้วนี่คือ Old Rusty Padlock ต้องใช้กุญแจหรือเปล่านะ ก็คงใช่อ่ะ มึงก็อย่ามีของเยอะสิ กูได้ยินเสียงยายด้วยแหละ เราต้องการวาล์วมาเปิด ห้องข้างล่างนั่นด้วยครับ ค้นหาข้างล่างนี่แม่ง นอกจาก สวิตช์ไฟแล้วอะ close ห้องนี้ตันครับ มาขนาดนี้กูไม่ยอมตายแน่ อะในห้องอีนี่ มีแขนคนครับ ว้าว วาวอยู่นี่ต่างหากแล้ว อย่างนี้ก็เปิดห้องนั้นได้แล้วดิ ห้องนั้นมัน แถวนี้ป่ะนะ นี่ไงล่ะ ฮัลโหล มีแฉลงครับ ฮัลโหลตีหัวยายได้ไหมเนี่ย crowbar ว่าแต่ crowbar เนี่ยเอาไปงัดอะไรวะ กูพร้อมงัดหัวยายแล้วแหละ บอกตรงตอนนี้กูงัดอะไรก็ได้แล้ววะ แต่กูต้องออกจากที่นี่ก่อนอะทางไหนวะ บันไดทางขึ้นเหรอ เดี๋ยวนะกำลังหลงทางหลงทิศมากๆเลยครับเหมือนเดินวนเป็นวงกลมอยู่เนี่ย อันนี้ห้องที่เราขังมัน โอเคผังของที่เนี่ยมันเป็น4ทิศผมรู้ละนี่ห้องครัว อันนี้ห้องที่ขังไว้ทางเดียวที่ยังไม่ไปก็คือตรงนี้ เราจะงัดบันไดขึ้นไปครับแต่มันไปโผล่ที่ไหนอะ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ โดนยายตีครับ ดื้อไง ดื้อกับยายคือเหมือนจะออกไปได้แต่ไม่พ้นไงแต่เรายังอยู่ในบ้านแล้วเรายังไม่เสียเลือดด้วยครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็น process ที่ดีมากผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนเราจะเล่นต่อทันทีในคลิปต่อไป ห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับว่าจะรอดไปได้หรือเปล่าแต่วันนี้ขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ เอาวะ มาวะ